ครูช่างหัวใจเกษตรพาทุกคนมาดูวิธีการทำ ข้าวเหนียว มะพร้าวอ่อนถั่วดำ เวลานึ่งเอาไปนึ่งใส่ในกะลามะพร้าววัตถุดิบต่างๆก็ดังคลิป วัตถุดิบก็จะมีข้าวเหนียว อันนี้เป็นข้าวเหนียว ที่แช่มาหนึ่งคืนนะครับข้าวเหนียว กะทิ นะครับกะทิกล่อง หาซื้อได้ตาม ร้านสะดวกซื้อทั่วๆไป เกลือ เกลือแกง ใส่เพื่อ ดึงเอาความหอมมัน ของกะทิออกมา น้ำมะพร้าวนิดหน่อย นะครับไม่ได้ตามกระแส แต่ว่าเมื่อใช้กะลามะพร้าว ผลผลิตของมันก็จะได้ออกมาเป็น น้ำมะพร้าวแล้วก็เนื้อ นะครับ แล้วก็มี ถั่วแดงต้ม สองชั่วโมง มะพร้าวอ่อน แล้วก็ฟักทองตัวนี้ฟักทองใช้แค่ประดับ ตอนที่เอาไปนึ่งเฉยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนวิธีการทำทั้งหมดนะครับ เริ่มจากกะทิ ว้าว กะทิ เกลือนิดหน่อย เกลือนิดหน่อย นำลงมาผัดกับข้าว ลดไฟลงแล้วก็ คนตลอด แต่ไม่ต้องคนแรงเดี๋ยวข้าวจะหัก มองดูไม่สวย อย่าให้ติดก้นกระทะ คนไปเรื่อยๆ ไฟเบาก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย น่าจะเหมือนกับข้าวต้มผัด ซึ่งเคยทำให้ดูเมื่อครั้งก่อน แต่เวลาที่ห่อข้าวต้มผัดมันใส่กล้วยสุก แล้วก็ใช้ใบตองห่อ แต่อันนี้จะใช้กะลามะพร้าวห่อแทน ห่อหมายความว่ายังไงก็คือตักใส่กะลามะพร้าวแล้วก็ไปนึ่ง ควบคุมไฟจะให้มันติดก้นกระทะ ก็แค่คนให้ส่วนประกอบทั้งหมดเข้าด้วยกัน เพราะว่ามันจะไปสุก เติมน้ำมะพร้าวลงไปนิดนึง มันจะไปสุกตอนที่เรานึ่งอยู่แล้ว นำไปประยุกต์เอา เพราะว่าคนทำชอบรสชาติมัน แต่ไม่ได้ชอบรสชาติหวาน ใครที่ชอบหวานก็เติมน้ำตาล อย่าให้ติดก้นกระทะ เดี๋ยวขอใส่น้ำตาลสักนิดนึงน้ำตาล เติมน้ำตาลไปแล้ว ต่อไปถั่วแดง ถั่วแดงนี่ต้มสองชั่วโมง เนื้อมะพร้าวอ่อน ที่ซอย ส่วนฟักทองตัวนี้ใช้แค่ประดับ เนื้อมะพร้าวที่เหลือก็เอาใส่ประดับ ที่บนกะลา ว้าวไม่ ไหม้จากน้ำตาล เวลาเติมน้ำตาลไปแล้วต้อง วางมือไม่ได้เลย ต้องคนตลอดเวลา หลังจากที่เติมน้ำตาล น้ำตาลจะเป็นตัวที่ ช่วยเร่ง ให้เกิดการไหม้ที่ก้นกระทะ ลดไฟลง ไฟเบาๆ หอม หอมจากกะทิ ก็ปิดไฟได้เลย ตักใส่กะลา กะลา ทำความสะอาดขัด ขูดเอาเนื้อมะพร้าวออกไปเรียบร้อย ตักใส่กะลา น่าจะเป็นอันเดียวกันกับข้าวต้มผัด ใส่ไม่ต้องไปกดให้แน่น วาง ให้ร่วนๆ อย่าไปกดแน่น เอาโอเค ใส่เนื้อมะพร้าว ฟักทอง ฟักทองสามชิ้น นี่ครับเนื้อมะพร้าวแล้วก็ฟักทอง ฝากะลา ปิด แล้วก็อีกลูก เตรียมมะพร้าวเตรียมกะลามาสองลูก โอเค เติมเนื้อมะพร้าว อ่อนลงไป แล้วก็ ฟักทอง ฟักทองประดับแค่ให้สวยเฉยๆ ครับ ปิด อ่ะเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเอาไปนึ่ง เดี๋ยวเอาไปนึ่งต่อ นำ ส่วนประกอบทั้งหมดใส่ในกะลาแล้วก็นึ่ง วางลง นึ่งต่ออีกประมาณหนึ่งชั่วโมง ว้าว อีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าเดี๋ยวกลับมาดู เมื่อครบหนึ่งชั่วโมง มาพามาเปิดดู ว้าว นี่หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ นี่หน้าตาออกมาทั้งสองตัวเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวทิ้งให้เย็นสักพัก จะมาชิมให้ดู อ่าพามาชิม นุ่มๆร่วนๆ อืม อร่อยอะ <coughs> ตรงยังสิ่งที่ต้องการ เน้นมันไม่หวานมาก สนใจก็ดูขั้นตอนทั้งหมด จากคลิปนะครับ วิธีทำไม่ได้ยาก วัตถุดิบก็พอหาได้ในถิ่น ก็ขอลาฝากไปเท่านี้